แนะนำ 5 สมาร์ทวอทช์ในราคาไม่เกิน 2,000 บาท ที่ใช้ง่ายแบตอึดที่สำคัญตอบโจทย์กับสายสุขภาพได้อย่างดี มีรุ่นไหนบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ 5 สมาร์ทวอทช์นะคะ ที่ราคาไม่เกิน 2,000 บาท แต่ตอบโจทย์สายสุขภาพได้อย่างดีใช้การกันได้แบบยาวๆ ชาร์จครั้งเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าชาร์จลืมเลยค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะว่า 5 รุ่นนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้างที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่รุ่นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวที่ 1 นะคะกับ Redmi Watch 5 Lite นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,650 บาทนะคะ จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยนะ เตยมองว่าเหมาะกับใครก็ตามที่เป็นสายวิ่งมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะมาด้วยกันกับระบบระบุตำแหน่งนะคะ GNSS เนี่ยมากกว่า 5 รูปแบบด้วยกันเลย ซึ่งใน 5 รูปแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามาลองมาคีย์กันแล้วนะ ก็แทบจะเทียบเท่ากันกับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเลยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายวิ่งน่าจะตอบโจทย์กันทั้งในเรื่องของการระบุตำแหน่งระยะทางนะคะ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าครอบคลุม แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะมาด้วยกันกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอ AMOLED นะคะ กับขนาด 1.96 นิ้วนะคะ เป็นขนาดที่เรียกได้ว่าใหญ่เลยนะคะ เต็มตามากๆสำหรับใครที่ข้อมือใหญ่อยู่แล้วอย่างคุณผู้ชายเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลย ส่วนถ้าหากว่าสาวๆนะคะ อยากจะใช้งานเนี่ยส่วนตัวเตยมองว่าขนาดหน้าจอใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีข้อดีตรงที่ให้ความชัดเต็มตา แล้วก็การใช้งานหน้าจอที่สะดวกนะคะ รวมถึงในเรื่องของการใช้งานหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้เขาก็ยังคงรองรับการใช้งาน Always on Display ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะหันมาดูนะคะ เวลาต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่าย ๆ สะดวกด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดี นอกจากนี้ในส่วนของสิ่งที่น่าสนใจในรุ่นนี้เลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ เพราะว่าสามารถใช้งานแบตเตอรี่นะคะได้ long time มากๆ ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 วันด้วยกันนะคะ แต่ถ้าใช้งานหนักๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะได้สักประมาณ 12 วันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเปิด Always on Display ไปด้วยนะคะ ก็จะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ 7 วัน แต่ 1 สัปดาห์ชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหลือๆเลยนะสำหรับการใช้งานนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะคะ ที่เตยมองว่าน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือในเรื่องของการปรับแต่ง widget หน้าจอนะคะ ที่เขาก็รองรับการใช้งานการปรับแต่ง widget ได้มากกว่า 200 รูปแบบ หรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานนะคะ ที่เป็นในเรื่องของการ record การออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ การนับก้าวการนับแคลอรี่ต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถ cover ครอบคลุมได้อยู่ ส่วนโหมดการออกกำลังกายเนี่ยก็มีมาให้เลือกมากกว่า 150 รายการเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ครบเครื่องแล้วก็ตอบโจทย์ได้เลย และสุดท้ายนี้นะคะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อการใช้งานเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่รองรับการใช้งานร่วมกันกับบลูทูธ 5.3 นะคะ รวมถึงในเรื่องของการใช้งานกันกับโทรศัพท์มือถือในฝั่ง iOS เนี่ยก็รองรับตั้งแต่ iOS 12 ขึ้นไปเลย และถ้าหากว่าเป็นในฝั่งของ Android นะคะ ก็รองรับตั้งแต่ Android 8 ขึ้นไปเลยนั่นเองค่ะ และถ้าถามว่า Redmi Watch 5 Lite ตัวนี้นะคะ เหมาะสมกับใครเนี่ยเตยมองว่าเหมาะสมกับเพื่อนๆคนไหนที่เน้นการใช้งานนะคะ ฟังก์ชันการทำงานของสมาร์ทวอทช์ในระดับทั่วไปนะคะ รวมถึงใครก็ตามที่เป็นสายวิ่ง ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของการ record การวิ่งนะคะ ก็ทำได้ละเอียด แถมไม่จำเป็นต้องพกโทรศัพท์มือถือออกไปนะคะ ใช้เพียงแค่สมาร์ทวอทช์เนี่ยก็สามารถ record ในเรื่องของการวิ่งการเดินของเราได้แล้วหรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานนะคะของเพื่อนๆที่เน้นในเรื่องของการทำกิจกรรมทางน้ำไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำนะคะ หรือว่าการทำกิจกรรม adventure อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางน้ำแล้วจำเป็นจะต้องลงน้ำเนี่ยรุ่นนี้เขาก็มีในเรื่องของการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ 5 ATM มาให้เราได้ใช้งานด้วย ก็ทำให้สามารถป้องกันน้ำนะคะ ได้ลึกถึง 50 เมตรด้วยกัน แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังเป็นหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เตยมองว่าก็ยังไม่ได้เหมาะกับเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่เป็นนักดำน้ำค่ะ ถ้าหากว่าเป็นนักดำน้ำเลยเนี่ยแนะนำว่ามองหาสมาร์ทวอทช์ที่ราคาสูงกว่านี้ตอบโจทย์การดำน้ำได้ดีกว่านี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าค่ะ ถัดมานะคะ รุ่นที่ 2 ของเรากับ Mibro Watch A2 นะคะ รุ่นนี้เนี่ยมาในราคา 1,690 บาท ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่ต้องการสมาร์ทวอทช์ที่เป็นสายสปอร์ตนะคะ ดีไซน์ดูสวยงามลงตัวน่าใช้งานนะคะ แล้วก็มีความเท่ๆ cool ๆนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการดีไซน์ในรูปแบบนี้ได้ดีมากๆ แถมอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นนะคะที่ตอบโจทย์สำหรับสายสปอร์ตที่ต้องการความเบาสบายของข้อมือนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยตัวเครื่องของเขานะคะ น้ำหนักเพียงแค่ 47 กรัมเท่านั้นเอง ยังไม่รวมสายนะเพื่อนๆแถมสายเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อสายนะคะ ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์หรือว่าการแต่งตัวต่างๆของเราได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นสายผ้าสายซิลิโคนนะคะ สายหนังสายโลหะนะคะ ก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้ง่าย ๆ เลยนั่นเองค่ะ โดยตัวของการดีไซน์นะคะ ก็โดดเด่นน่าใช้งานมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยในส่วนของวัสดุของเขานะคะ เขาจะใช้เป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกผสมกับกาไฟต์ก็จะให้ในเรื่องของความแข็งแรงความสวยงามนะคะ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น และถัดมานะคะก็จะเป็นการล้อมรอบด้วยกรอบนะคะ ที่เป็นโลหะอีกหนึ่งชั้นด้วยกันค่ะทำให้การดีไซน์ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยจะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ AMOLED นะคะ ขนาด 1.39 นิ้วนะคะ นอกจากจะให้สีสันที่มีความสดใสสวยงามแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ตอบโจทย์ไปแบบเต็มๆเลยก็คือรุ่นนี้มาด้วยกันกับความลื่นไหลของหน้าจอนะคะที่ดีมากๆ เพราะว่าให้อัตรา refresh rate ของหน้าจอ Smart Watch นะคะมาอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ได้ดีเลยในเรื่องของความลื่นไหลการปัดไถหน้าจอรวมถึงในเรื่องของสีสันและความเต็มตาค่ะ สามารถใช้งานนะคะ การเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันนะคะที่เรียกว่า Mibro Fit นะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถหาโหลดกันใช้งานได้ตั้งแต่ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าใช้งานโทรศัพท์มือถือของค่ายไหนอยู่นั่นเองนะ ส่วนฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจนะคะ นอกจากในเรื่องของการตอบโจทย์ในด้านของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวัดนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ออกซิเจนในเลือดนะคะ รวมไปถึงการ tracking การนอนหลับนะคะ ฟังก์ชันอื่นๆที่มีมาให้ใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นการคุยผ่านบลูทูธได้นะคะ การดูข้อมูลต่างๆผ่านหน้าสมาร์ทวอทช์ได้เลย หรือว่าจะเป็นการใช้งานการ tracking ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ที่สามารถใช้งานนะคะได้มากกว่า 70 รูปแบบเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่ทำให้ตัว Mibro Watch ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนในด้านของการป้องกันตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของการป้องกันน้ำนะคะ ระดับ 2 ATM มาให้ใช้งานหรือว่าราวๆประมาณ 20 เมตรด้วยกันค่ะ ใส่ล้างมือใส่ว่ายน้ำทั่วไปเนี่ยก็คือสบายๆชิลๆเลยนะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานเรื่องแบตเตอรี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้เลยทีเดียว เพราะว่าสามารถรองรับการใช้งานนะคะ ได้ยาวนานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50 วันด้วยกันเลยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดครบทุกฟังก์ชันในการใช้งานเลยนะคะ ในการใช้งานรุ่นนี้เนี่ยน่าจะใช้งานได้อยู่ที่ราวๆประมาณ 10 วันบวกลบนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นทำการใช้งานนะคะ ในรูปแบบของการโทรนะคะ ต่อเนื่อง หรือว่าเป็นการฟังเพลงผ่านทางสมาร์ทวอทช์ต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการใช้งานเนี่ยได้อยู่ที่ราวๆประมาณ 5 ชั่วโมงด้วยกันค่ะส่วนรุ่นนี้เหมาะกับใครนั้นนะคะสำหรับเตยนะเตยมองว่ารุ่นนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นสายออกกำลังกายจ๋าๆเลยนะคะ ต้องการสมาร์ทวอทช์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการออกกำลังกายได้ดี แบตอึดไม่ต้องชาร์จบ่อยๆนะคะ รวมถึงในเรื่องของการใช้งานหน้าจอเนี่ยหน้าจอสวยนะคะ สู้แสงได้ดีนะคะ ใช้งานในการแบบจ็อกกิ้งหรือออกกลางแจ้งบ่อยๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะคะ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เน้นในเรื่องของการใช้ตัวของสมาร์ทวอทช์ที่ต้องการการกันน้ำได้ด้วยรุ่นนี้ก็ยังถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ป้องกันน้ำได้นะคะ ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่สำหรับส่วนตัวเตยมองว่ารุ่นนี้ทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือสมาร์ทวอทช์นะคะ ที่ตรวจจับการนอนหลับได้ด้วยนั่นเองค่ะ และตัวที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะกับ AUKEY SW-2U นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับแบรนด์ AUKEY นะคะ ก็เป็นแบรนด์นะคะที่ทำในส่วนของอุปกรณ์เสริมสำหรับการใช้งานมือถือนะคะ สมาร์ทโฟนต่างๆ ที่ดังมากๆเลย แล้วตอนนี้นะคะก็มีการนำนะคะตัวของสมาร์ทวอทช์นะคะในรุ่นของสมาร์ทวอทช์2ซีรีส์นะคะมาจำหน่ายในประเทศไทยด้วยหรือว่าตัวของ SW2U ที่เรากำลังจะพูดถึงตัวนี้กันนั่นเองนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ที่มีความพรีเมียมดูน่าใช้งานนะคะ แล้วก็ดูมีความ luxury มากๆเลย โดยที่ตัวเครื่องนะคะ ใช้วัสดุที่เป็นตัวของ zinc alloy รมดำนะคะ แล้วก็มีการ brush ลายเข้าไปด้วยทำให้ดูมีความน่าใช้งาน แล้วก็ luxury มากยิ่งขึ้น มาด้วยกันนะคะ กับการจับคู่ตัวปุ่มกดหลัก แล้วก็เม็ดมะยมด้านข้างมาให้ด้วยทำให้เป็นรุ่นที่ดูมีความคลาสสิกแล้วก็เรียบหรูแถมนะคะ ตัวสายที่แถมมาให้เนี่ยก็ยังจับคู่มากันกับสายวีแกนสีน้ำตาลนะคะ ให้ดูมีความคลาสสิกแต่ก็ยังดูมีความทันสมัยอยู่ด้วยนั่นเอง ถือว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยโดดเด่นลงตัวมากๆ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่ชอบสายในรูปแบบวีแกนแบบนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อสายมาเปลี่ยนกันได้แบบง่ายๆเลยในรุ่นนี้ แถมสายเนี่ยก็ยังใช้สายมาตรฐานในขนาด 22 มิลนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนั่นเองค่ะ เปลี่ยนสายได้ตามความชอบแล้วก็ตามการแต่งตัวของเราได้แบบสนุกเลย โดยตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะคะ จะได้หน้าจอที่เป็นรูปแบบ AMOLED ค่ะ มาในขนาด 1.43 นิ้ว ซึ่งขนาดเนี่ยก็เรียกได้ว่าใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ให้ความเต็มตา ส่วนตัวเตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยการดีไซน์แล้วก็ในเรื่องของขนาดเนี่ยจะเหมาะสมกับการใช้งานของคุณผู้ชายซะมากกว่าคุณผู้หญิงนะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยหน้าจอของเขาก็ยังคงรองรับการใช้งาน Always on Display ได้นะคะ สบายใจในเรื่องนี้ได้เลยในด้านของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยรุ่นนี้ให้ฟังก์ชันมาจัดเต็มมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนได้มากกว่า 300 รูปแบบ ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ AUKEY Fit Pro นะคะ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งตัวของ Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็เรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจจับนะคะ การเต้นของหัวใจออกซิเจนในเลือดนะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านของการตรวจจับการนอนหลับก็สามารถทำได้ค่ะ มาพร้อมกันกับโหมดในการออกกำลังกายมากกว่า 10 โหมดด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นการเดินทั่วไป การเดินบนลู่วิ่งนะคะ การเดินป่า หรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นการเล่นกีฬา การเตะบอลอย่างนี้ก็ยังครอบคลุมการใช้งานได้อยู่นะคะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็ยังคงรองรับได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการรับสายผ่านตัวเรือนนะคะ การควบคุมเพลงต่างๆ ผ่านทางตัวเรือน หรือว่าการจะดูแจ้งเตือนต่างๆ ผ่านทางตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานได้ดีเลยสำหรับรุ่นนี้ส่วนในเรื่องของการป้องกันตัวเรือนนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 มาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการใช้งาน การโดนน้ำกระเด็นนะคะ โดนฝนโดนเหงื่อต่างๆเนี่ย อันนี้คือชิลๆสบายๆเลยนะคะ จะใส่ล้างมือเนี่ยก็ถือว่ายังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้บอกเลยว่าก็ไม่ได้แนะนำสำหรับการใช้งานในการลงว่ายน้ำนะตัวแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้งานได้อยู่ที่ราวๆประมาณ 15 วันด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ครอบคลุมการใช้งานนะคะ ที่ตอบโจทย์กับการใช้งานทั่วไปเป็นหลักมากกว่าค่ะ โดยถ้าหากว่าถามว่าตัวของ AUKEY SW-2U ตัวนี้นะคะ เหมาะกับใครเตยมองว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการสมาร์ทวอทช์สักรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของงานดีไซน์ เสริมบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะคะ ไม่ได้เน้นการบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำนะคะ หรือว่าตากฝนเป็นหลักนะ การใช้งานทั่วโดยที่มีฟังก์ชันพื้นฐานในการ tracking นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกาย ในเรื่องของสุขภาพโดยภาพรวมนะคะ หรือว่าการนอนหลับที่ครอบคลุมแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายค่ะ ถัดมาตัวที่ 4 ของเราในวันนี้นะคะ กับ Amazfit Bip 5 Unity นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,940 บาทนะคะ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์นะคะสำหรับการทำสมาร์ทวอทช์ที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อมากๆเลยกับ Amazfit นะคะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยมาด้วยกันนะคะกับรุ่นอย่าง Amazfit Bip 5 Unity นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นหลักๆเลยก็คือในเรื่องของงานดีไซน์นะคะ ที่ให้ในเรื่องของการดีไซน์ที่มีความเรียบหรูแต่ก็ยังดูทันสมัยน่าใช้งานนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการใช้งานเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ให้ในเรื่องของความบางและก็ความเบา รุ่นนี้นะคะจะมีความหนาของตัวเรือนเพียงแค่ 10 มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ทำออกมาได้บางดีเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็มาด้วยกันกับน้ำหนักเพียงแค่ 25 กรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ใส่ที่ให้ความรู้สึกที่เหมือนกับไม่ใส่เลยนั่นเองค่ะ รวมถึงใครนะคะที่เป็นสายวิ่งแน่นอนว่าคงไม่อยากจะพกอะไรหนักๆนะคะ การมีสมาร์ทวอทช์สักเครื่องหนึ่งนะคะ ที่ให้ในเรื่องของความเบาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานนะคะ มาในขนาดที่บางขนาดนี้ แล้วก็แถมในเรื่องของน้ำหนักทำได้ดีขนาดนี้นะคะ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมาในขนาด 1.91 นิ้วเลยทีเดียว รวมถึงนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงนะตีเป็นมิลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 46 มิลด้วยกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่เต็มตาสะใจมากๆเลยทีเดียวแหละ แต่ว่านะคะเขาก็มีจุดสังเกตเล็กๆนะคะ ก็คือในรูปแบบของ panel หน้าจอในรุ่นนี้เนี่ยยังคงได้ panel หน้าจอที่เป็น LCD นะคะไม่ใช่ AMOLED เหมือนกันกับรุ่นอื่นๆทำให้ในเรื่องของสีสันนะคะ การตอบโจทย์ในเรื่องของเม็ดสีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากันกับรุ่นอื่นๆนะรวมถึงในเรื่องของการสู้แสงเนี่ยรุ่นนี้ถ้าหากว่าใช้ในกลางแจ้งมากๆ ก็อาจจะมีการสะท้อนของตัวหน้าจอนะคะ ของทางสมาร์ทวอทช์เนี่ยได้ประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงการใช้งานทั่วไปโดยภาพรวมก็ยังเป็นรุ่นที่น่าสนใจอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้งานในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่น ที่รุ่นนี้ก็ยังคงให้การป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ มาอยู่ที่ระดับ IP68 เลยทีเดียว โดยถ้าหากว่าใช้งานหนักๆนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ได้อยู่ที่ประมาณ 5 วันด้วยกัน แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการการจะใช้งานแบบยาวๆ แบบว่าไม่ต้องมานั่งชาร์จแบตบ่อยๆนะคะ สามารถเปิดเป็นโหมดประหยัดพลังงานได้ ซึ่งก็จะสามารถยืดอายุในการใช้งานแบตเตอรี่ในการชาร์จต่อครั้งเนี่ยได้สูงสุดถึง 26 วันเลยด้วยกันค่ะ ส่วนฟังก์ชันในด้านของสุขภาพอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงรองรับนะคะ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ รองรับนะคะในส่วนของการใช้งานการ tracking การนอนหลับได้ หรือว่าจะเป็นการรองรับการตรวจจับความเครียดก็สามารถทำได้เหมือนกันในรุ่นนี้นะคะ มาด้วยกันกับโหมดในการออกกำลังกายมากกว่า 120 โหมดเลย และยังสามารถตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัตินะคะ ได้มากกว่า 6 ชนิดกีฬาเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินกลางแจ้งนะคะ การวิ่งบนลู่หรือว่าจะเป็นการเดินต่างๆเนี่ยก็สามารถตรวจวัดได้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยรุ่นนี้ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะรองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zeep นะคะ บน iOS แล้วก็ Android สามารถเลือกใช้งานได้ตามโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนะคะ การรับสายผ่านทางบลูทูธและรุ่นนี้นะคะ สามารถพูดคุยโต้ตอบนะคะ ผ่านตัวเรือนได้เลย เพราะว่าสามารถใช้งานร่วมกันกับลำโพงแล้วก็ไมค์ที่ตัวเรือนได้ค่ะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ รุ่นนี้นะถ้าหากว่าพูดถึงความเหมาะสมว่าเหมาะสมกับใครนะคะ เตยมองว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะสมกับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสมาร์ทวอทช์เอาไว้สำหรับการ tracking นะคะ ในการออกกำลังกายต่างๆ หรือว่าการ tracking ข้อมูลในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของการ tracking ความเครียดสะสม ซึ่งรุ่นนี้สามารถทำได้ค่ะ และต้องการสมาร์ทวอทช์ที่มีหน้าจอใหญ่ๆนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของความเต็มตาเนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ได้ดีในราคาไม่ถึง 2,000 บาทค่ะ มีข้อสังเกตเป็นแค่ข้อเดียวก็คือในเรื่องของหน้าจอที่เป็นรูปแบบ LCD เท่านั้นเลยจริงๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยอมรับในเรื่องนี้ข้อนี้ได้นะ เตยมองว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์นาฬิกาสมาร์ทวอทช์หน้าจอใหญ่ที่เพื่อนๆหลายๆคนตามหากันได้ดีเลยค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะกับ KAVVO RH1 นะคะ เป็นรุ่นที่มาในราคา 1,290 บาทเท่านั้นเอง จุดเด่นของรุ่นนี้นะสำหรับเตยเนี่ยเตยมองว่าเป็นรุ่นนะคะที่ตอบโจทย์การใช้งานฟังก์ชันในเรื่องของสุขภาพได้อย่างครอบคลุมในราคาหมื่นต้นๆ ก็เรียกได้ว่าให้ฟังก์ชันมาคุ้มเกินราคาเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่รองรับการวัดความดันเลือดได้นะคะ รวมถึงยัง tracking สุขภาพเบื้องต้นต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ความเครียดหรือว่าการ tracking การนอนต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะมาในสมาร์ทวอทช์ที่ราคามากกว่า 2,000 บาทขึ้นไปนะ แต่ว่าฟังก์ชันนี้นะคะก็สามารถหาได้จากนาฬิการุ่นนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นเองนะ แต่ก็ต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนว่าการใช้งานการวัดค่าต่างๆ โดยเฉพาะค่าของความดันเลือดนะคะ ผ่านทางสมาร์ทวอทช์เนี่ยมันจะไม่ได้ให้นะคะค่าที่มีความเที่ยงตรง หรือว่าสามารถใช้งานในทางการแพทย์ได้นะคะ แต่ว่าการมีเอาไว้เนี่ยก็ถือว่าช่วยให้เราสามารถ tracking นะคะ สุขภาพเบื้องต้นของเราได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวแบรนด์เนี่ยเราจะไม่ค่อยคุ้นหูกันมากนักนะคะ แต่แน่นอนว่าเป็นรุ่นนะคะที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในส่วนของ NFC ได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะรองรับการใช้งานการจ่ายผ่าน Alipay ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของการดีไซน์และการใช้งานในรุ่นนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามน่าใช้งานเลยนะคะ ตัววัสดุที่ใช้ในการทำตัวเรือนเนี่ยทำมาจากซิงค์อัลลอยนะคะ และมาในขนาดหน้าจอ 1.39 นิ้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดที่ใหญ่กำลังพอดีเลยทีเดียว ให้ความเต็มตาได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการปัดไถเนี่ยทำได้ดีแล้วก็ลื่นไหลมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาด้วยกันกับการปัดไถหน้าจอนะคะ ได้ด้วยการให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์เลย สบายๆ หายห่วงเลยในเรื่องของการปัดไถหน้าจอนะคะ และก็ยังไม่รวมกับการใช้งานการป้องกันน้ำและฝุ่นที่ให้มาอยู่ที่ระดับ IP68 ด้วยกันนะคะ โหมดต่างๆ ที่รองรับการใช้งานในส่วนของฟังก์ชันสุขภาพ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยมีมาให้มากกว่า 100 โหมดเลย สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมเลยนั่นเองค่ะ และในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ สามารถรองรับการใช้งานนะคะ การชาร์จต่อ 1 ครั้งเนี่ยใช้งานกันได้ยาวๆสูงถึง 7 วันไปเลยนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนที่ไม่ได้อยากจะชาร์จแบตบ่อยๆนะคะ ใช้การชาร์จ 1 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าสามารถใช้งานได้แบบ long time แล้วนั่นเอง ส่วนในเรื่องของการใช้งานการเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเชื่อมต่อผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Glory Fit นะคะ ที่สามารถรองรับการใช้งานได้ทั้งระบบ iOS Android แล้วก็ Harmony OS ด้วยนะคะ รองรับการใช้งานการโทรผ่านทางบลูทูธได้ด้วยนะ รุ่นนี้ก็ถือว่าครอบคลุมแล้วก็ครบครันมากๆค่ะ และสำหรับรุ่นนี้เหมาะสมกับใครนั้นนะคะ เตยมองว่าเป็นรุ่นที่เหมาะสมกับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานนะคะ แล้วก็ไม่ได้เน้นการใช้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่เป็นแบรนด์หลักด้วย แต่ว่าต้องการนะคะตัวของสมาร์ทวอทช์ที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันได้อย่างหลากหลายครอบคลุมแล้วก็ครบครัน รวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งานการจ่ายผ่านทาง Alipay บ่อยๆ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ได้ดีกับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับสมาร์ทวอทช์ทั้ง 5 รุ่นนะคะที่เตยได้รวบรวมมาให้กันกับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันในวันนี้ ซึ่งเตยมั่นใจเลยนะว่าทั้ง 5 รุ่นนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนเพื่อนๆก็สามารถเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราเองใน 5 รุ่นนี้ได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะสั่งซื้อทั้ง 5 รุ่นนี้นะคะ รุ่นไหนก็ตามแต่เนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ในตะกร้าของร้านนะคะ ที่เราได้ทำการปักหมุดไว้ให้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย